สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดลุงพลขึ้นภูเหล็กไฟจากกรณีที่ทนายตั้มเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนและทีมงานประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการและนักวิทยาศาสตร์การกีฬาผู้ใหญ่นิ่มและทีมงานของลุงพลจะร่วมขึ้นเขาบนภูเหล็กไฟโดยเป้าหมายหลักที่จะขึ้นไปบนภูเหล็กไฟเพื่อพิสูจน์เส้นทางว่าน้องชมพู่จะสามารถขึ้นไปเองได้หรือไม่แต่เบื้องต้นจากการสอบถามผู้ใหญ่นิ่มและลุงพลยืนยันว่าน้องชมพู่ไม่สามารถขึ้นไปเองได้แต่ในส่วนของอนาคตจะได้เป็นทนายของเรื่องนี้หรือไม่ตนต้องขึ้นไปดูเพื่อให้เห็นกับตาก่อนล่าสุดวันที่หกกุมภาพันธ์มีรายงานว่าด้านทนายตั้มเชื่อว่าน้องชมพู่ไม่สามารถขึ้นเขาไปด้วยตัวเองเพราะทางค่อนข้างชันพร้อมระบุยังไม่ตกลงรับเป็นทนายคดีนี้ทั้งยังไม่ครบเงื่อนไขตามที่ตกลงไว้สามข้อและอยากคุยกับแม่น้องชมพู่ก่อนขณะที่ลุงพลน้ำตาคลอบอกสะเทือนใจขึ้นมาเห็นจุดน้องชมพู่อีกครั้งเผยความรู้สึกคิดถึงและพูดอะไรไม่ออกขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ